MEGA SPACE MOLLY JOKER สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาสู่ช่อง JamePlay อีกแล้วนะคะ กับรายการแกะกับแจนค่ะ วันนี้ และนี่ก็คือน้อง joker 400% จะบอกว่าอันนี้คือไปรับมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนวันแรกกันไปเลย แต่ต้องเล่าก่อนว่า คือวันนี้เป็นวันเปิดขายวันแรกเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าแจนอะไม่ได้ไปเอาที่ร้านนะ ไม่ได้ซื้อกับที่ป๊อปมาร์ทเอง เพราะว่าตื่นไม่ทัน <laughs> คือเหมือนว่าเขาจะกดกันตอนเช้าเลยใช่ไหมแล้วก็แบบ ตอนเช้าก็ลังเลว่าจะกดดีไหมนะหรือยังไงดีสรุปไปมาก็เลยไม่ตื่นซะเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็คุยกับเจมว่าแบบไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไรไม่เอา แต่คือส่วนตัวอย่างที่แบบบอกกันไปหลายๆคลิปแล้วนะว่าแจนอะ กับเจมอะชอบ joker มากๆอยู่แล้วโดยเฉพาะแจนก็คือแบบว่าข้างในเนี่ยมีเก็บ joker อยู่แล้ว ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าเห็นแล้วมันแบบโอ๊ยกรี๊ดมาก แต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าแบบ ไม่เอาก็ได้ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ในที่สุดตอนนี้น้องก็ได้มาอยู่ในมือของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก แกะกันเลยดีกว่า ยังไงวะ <laughs> ไม่ได้ unbox มานานมากเลยอะ unbox แต่แบบกล่องสุ่มหรือไม่ก็แบบงานอื่นอะอันนี้ก็เป็น MEGA SPACE MOLLY ในรอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้หลายเดือนแล้วนะเนี่ย เอานะ จะเปิดฝาได้อีก3 2 1อ่ะ มีการอีกอันหนึ่ง 1 2แล้วคือทุกคนมันเป็น joker แบบคลาสสิกอะคือเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยคือเป็นแบบ comic อะแบบไม่รู้ comic ไหมนะรู้แค่ว่ามันเป็นแบบคลาสสิกอะ เท่มากมาดูอย่างแรกเลยนะคะนั่นก็คือการ์ดนี่ไม่ให้ดูข้างหลังก่อนดีกว่านี่เป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ kennyworks นะคะแล้วก็มี The Joker นี่ 400% นะคะโลโก้เท่มากที่ข้างๆคือสวยโดนใจ อุ้ยดูนี่ ดูการ์ดกันก่อน 1 2สวยมาก สวยมากช่วยด้วย joker MEGA SPACE MOLLY รูปยิ้ม เจนจะต้องภูมิใจที่เจนชอบขนาดนี้ ไปต่อ เอาล่ะอันนี้ของจริงมาแล้วนะกรึบกรึบ ตื่นเต้น แล้วเราก็จะมาแกะตัว MEGA SPACE MOLLY กันแล้วนะคะ ครบ จบ 3 2 1ตื่นเต้นทำไม มีพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง โอ้ยอันนี้มีปืนด้วยนะ เอาละ นี่แหละของจริงกรีดได้ เอาแล้วนะครับ และนี่คือ Mega Space Molly Joker 400%นะคะ 3 2 1 Oh my god สวยมาก สวยมากทุกคนอุ้ยสีเขียวม่วงนี่จริงใจมาก เราจะลอกหน้าน้องแล้วนะ โอ้ยไม่กล้า น่ารักอะโอ้โห Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh สวย โอ้ยมือก็มันไปหมด เอานะ หนึ่งสองกรึ๊บโอ้โห สวยงามโหเธอ detail สวยงามเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง นี่ ดึงมือออกหนึ่งที สองที มาดู detail กันดีกว่าทุกคน เริ่มจากใบหน้าของน้องงานดีไม่มีเปลี่ยน ตรงหัวเนี่ยจะเป็นเงานะ แล้วก็ตาก็เป็นเงาเหมือนเดิม แล้วก็มีความเขียวๆส่วนหน้าเนี่ย ทุกคนจะต้องสังเกตว่าหน้าน้องลงพื้นผิดเบอร์ <laughs> ก็คือเอกลักษณ์ joker เลยนะคะ เป็นแบบหน้าเป็นแบบตัวตลกใช่ไหม แล้วก็ต้องแบบทาหน้าขาวๆ ปากแดงๆ ตาแบบว่าอายแชโดว์แบบหนักๆนะคะ ตัวนี้ก็ข้างหลังนี่ ข้างหลังจะเป็นมีเป็นโลโก้ the Joker นะคะ เมื่อกี้เอาหน้าไปกระแทกหนึ่งทีก็มันเรียบร้อยแล้ว นี่แล้วก็นี่ ถ้าปิดหน้าลงมา ก็จะเป็น joker แบบยิ้มสยะยิ้มแบบนี้ โอ้ย ชอบอันเนี้ยมากเลยชอบตรง detail นี้มากเลยที่แบบปิดออกมา คือตอนแรกอ่ะ นี่ก็แบบมีคุยกับเพื่อนใช่ไหมว่า เอ้ย แต่ว่าถ้าเกิด Molly Space อ่ะ แล้วเป็น joker มันจะแบ๊วไปหรือเปล่า ไม่ค่ะ เพราะว่านี่เขาใส่ detail มามีแบบหน้ายิ้มสยะเอกลักษณ์ joker เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเนี่ย ข้างหลังก็เหมือนเดิมเลยนะคะ มีท่อ A กับ B นะครับ ข้างหน้าก็นี่ แล้วก็ kennyworks สีทอง สวยงาม มาแกะปืนกันดีกว่า เป็น Molly Space ก็ต้องเล่นปืน นี่ ปืนก็จะเป็นที่จับเป็นด้านสีเขียวนะคะ แล้วก็มีทองเงาเงากุ๊บกุ๊บใส่เข้ามือน้องกันดีกว่า น้องจ๋าโอ้ยกลัวมือเป็นรอยจังเลย แต่ไม่เป็นไรเพราะเราซื้อเก็บเอง MEGA Space Molly Joker 400% Day one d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 ay one น่ารักมาก เดี๋ยวไปดูinsert กันนะคะ เย้ นี่พาน้องเข้ามาอยู่กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ หรือว่าถ้าใครอยากให้แกะงานไหนของ อะไรของเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวจะไปบังคับบีบคอเจมให้เอฟมาให้นะคะทุกคน แล้วก็ฝากคลิป MEGA SPACE MOLLY JOKER 400%นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย น่ารัก